สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมเลียว Fat Fighting นะครับ วันนี้ยังอยู่ในช่วง Fat Talk นะครับ ช่วง Fat Talk ก็เป็นช่วงที่เราจะเอาเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและการลดความอ้วนนะ มาพูดคุยกันนะ วันนี้คุยกันในบรรยากาศสบายๆนะครับ ท่ามกลางกิจกรรมการล้างจานของผมเอง <laughs> สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ เป็นหัวข้อว่า ในวันหนึ่งนะ อ้าวเชี่ย เราควรดื่มน้ำ กี่แก้ว หรือว่าเราควรดื่มน้ำเท่าไหร่นะครับ <coughs> เราอาจจะเคยได้ยิน คำแนะนำที่ว่าวันหนึ่งเราต้องดื่มน้ำให้ได้ 7-8 แก้วนะครับหรือว่าบางคนก็แนะนำว่าวันหนึ่งเราควรดื่มน้ำ
Wow.
1-2 ลิตร
Wow.
หรือว่าบางคนบอกว่า กินตอนที่มันรู้สึกหิวน้ำอ่ะไม่ต้องไปอะไรหรอก คือรู้สึกหิวน้ำตอนไหนก็ กินเลยนะ อันไหนมันถูกนะ แล้วไอ้ 7-8 แก้วอะไรที่เขาว่าเนี่ยมันใช่ไหม มันเยอะไปหรือเปล่า หรือว่ามันน้อยไป จริงๆแล้วเนี่ย มันมี การคำนวณได้นะครับ ผมไปค้น ดูว่า วันหนึ่งเนี่ยปริมาณน้ำที่เราต้องกินเนี่ยมันเท่าไหร่ที่เหมาะสม มันก็มีค่า <laughs> แม่งความภาคภูมิ มันก็มี สูตรคำนวณอยู่ แต่ว่าเป็นของฝรั่งเขาก็จะใช้หน่วยที่มันไม่เหมือนกับเรา เขาจะใช้หน่วยออนนะครับ ออน แล้วก็หน่วย น้ำหนักตัวเขาใช้เป็นปอนด์ซึ่งคราวเนี้ย ของไทยเรามันจะไม่ค่อยคุ้นกันเท่าไหร่นะ เพราะน้ำหนักตัวเราจะ ของเรามันจะเป็นกิโลนะ กิโลกรัม แล้วก็ไอ้พวก เวลาเราไปดื่มไปซื้อ น้ำขวดมาเนี่ย มันก็จะเป็น 250 ml 500 ml 1 ลิตรนะ คนละหน่วยกัน ผมก็เลยแปลงหน่วยจากออนนะ มาเป็น มิลลิลิตรนะ เป็นลิตร แล้วก็หน่วยจากปอนด์นะ มาเป็นกิโลกรัมไว้เรียบร้อยแล้วใน www.fatfighting.net ถ้าใครสนใจอยากจะไปดูรายละเอียดนะ ก็เข้าไปดูในบทความ หัวข้อเดียวกันเนี่ย ว่าในวันหนึ่งเราควรดื่มน้ำกี่แก้วได้ใน www.fatfighting.net นะ ในนั้นก็มีบทความอยู่เยอะเลยนะครับ ลองอ่านดู แต่ว่าโดยสรุปนะครับ สูตรคำนวณสำหรับ น้ำที่เหมาะสม ในการดื่มแต่ละวันเนี่ย มันจะ ไม่ยากเนาะ ก็คือว่าเอาน้ำหนักตัว น้ำหนักตัวของเราหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ คูณ 32.5 มันจะได้ออกมาค่าหนึ่ง ค่าเนี้ย หน่วยเป็นมิลลิลิตรนะครับ อันนี้ก็คือว่าปริมาณน้ำหน่วยเป็นมิลลิลิตรที่เหมาะสมที่เราควรจะดื่มในแต่ละวัน
Okay.
เพื่อให้เห็นภาพขึ้นนะครับ ก็ยกตัวอย่างคนที่หนัก 50 กิโล 50 กิโลเนี่ย คูณ 32.5 เท่ากับ 1,650 เอ้ย 1,625 เนี่ย ตรงเนี้ยน่าจะประมาณนั้นแหละ
Okay.
แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นตัวอักษรให้ดู เราก็เอา 50 คูณ 32.5 นะ ได้ 1,600 กว่าไอ้ 1,600 กว่าตัวเนี้ยเท่ากับ 1,600 กว่ามิลลิลิตรนะ ถ้าเทียบเป็นลิตรก็คือว่า 1.6 ลิตร หรือว่าเป็นน้ำ ขวดลิตรเนี่ย 1 ขวด แล้วก็อีกครึ่งขวดนิดๆ นั่นคือค่าน้ำที่เหมาะสมสำหรับคนหนัก 50 กิโลที่ควรดื่มใน 1 วันนะครับ คราวนี้ไอ้ 1.6 ลิตรเนี่ยมันประมาณกี่แก้ว ก็แก้วทั่วๆไปนะของเราแก้วประมาณเนี้ยแก้วกาแฟแก้วดื่มน้ำมันจะ ใส่น้ำได้ประมาณเฉลี่ยก็คืออยู่ที่ 200 ถึง 250 ml นะครับ 200 ถึง 250 ml
Okay.
เราก็เอาไอ้ 1,600 กว่าๆเนี่ยมาตั้งหารด้วย 200 ml นะ มันก็จะได้ออกมาประมาณ 8 แก้วนะครับ นั่นก็เท่ากับว่าสำหรับคนที่หนัก 50 กิโลเนี่ยโดยทั่วไปนะ ก็ดื่มน้ำวันละประมาณ 7-8 แก้วนี่ก็คือ เหมาะสมแล้ว คราวนี้เห็นไหมครับว่ามันมาจากน้ำหนักตัว พอเป็นคนที่หนัก 100 กิโลนะอย่างผมเนี่ยหนัก 100 กิโล
Okay.
กิน 7-8 แก้วต่อวันพอไหมไม่พอนะครับเพราะว่าถ้าเอา 100 ตั้งคูณ 32.5 มันจะออกมาเป็น 3,250 ml นะครับ ถ้าคิดเป็นหน่วยลิตรก็คือ 3 ลิตรกว่า
Wow.
ถ้าคนไซส์ผมเนี่ยมันต้องกินน้ำเยอะถึง 3 ลิตรกว่าถึงจะเพียงพอนะครับถ้าผมไปกิน 7-8 แก้วเนี่ย กินเข้าไปยังไงฉี่ออกมาก็เข้มนะครับแต่ถ้าผมกินเกิน 2 ลิตรหรือว่าวันหนึ่งได้ 3 ลิตรเนี่ย รับรองฉี่ปกตินะครับ
Okay.
อันนี้ลองไปคำนวณแล้วก็ ลองไปวางแผนการดื่มของตัวเองดู อาจจะยากในช่วงแรกนะครับแต่ว่าก็ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าเราต้องดื่มประมาณไหนเราก็กะเวลาไว้ว่าเอ๊ะช่วงนี้เราดื่มสัก2 แก้ว 500 ml ช่วงนี้ดื่มสัก 2 แก้ว วันหนึ่ง 6 ครั้งเราก็ได้ละ300 เอ้ย 3,000 3 ลิตรนะ
Okay.
ไม่ยาก ยิ่งถ้าเป็นคนที่ไม่ต้องดื่มเยอะเนี่ยก็สบายๆนะครับ โอเค วันนี้เราก็ได้รู้กันไปแล้วนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยในวันวันหนึ่งเนี่ยเราควรดื่มน้ำเท่าไหร่ มันไม่ใช่ 7-8 แก้วตายตัวอย่างที่ท่องกันมานะครับ ท่อง กันมาเป็นนกแก้วนกขุนทองเลย 7-8 แก้วต่อวันเหมาะสม แต่จริงๆมันต้องคำนวณจาก ขนาดร่างกายนะ น้ำหนักตัวด้วย เพราะฉะนั้น ก็ลองไปคำนวณหาของตัวเองดูนะครับว่าหนักเท่านี้ควรกินควรดื่มน้ำวันละเท่านี้ แล้วลอง ทำให้ได้ตามเป้า แล้วมาคุยกันข้างล่างว่าผลเป็นยังไง พี่แม่งเยี่ยวบ่อยชิบหายเลยไม่ไหวว่ะ <laughs> หรือว่าเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะพี่จากเดิมฉี่แบบเหลืองๆข้นๆตอนนี้ฉี่ดีขึ้นแล้วโอเคเลย แล้วสำหรับคนที่ตัวเล็กๆหนัก30กว่าโล40กว่าโลก็ไม่จำเป็นจะต้องกิน 7-8 แก้วจริงไหมครับถ้าคำนวณแบบเนี้ยเพราะว่า ตัวเราเล็กกว่าคนที่หนัก50กิโล ลองไปคำนวณ แล้วก็ ตั้งเป้าการดื่มน้ำของเราในแต่ละวันกันดู
Okay.
ปริมาณเนี้ยมันสำหรับน้ำนะครับ ถ้า เราไม่ชอบกินน้ำ เราเฮ้ย ไปแดกโค้กลิตรได้ไหมวะโค้กลิตรแม่งวันละ3ลิตรเลยไม่ได้นะครับ
Oh no.
มึงจะอ้วนหนักเข้าไปใหญ่เลยเพราะโค้กลิตรวันละ3ลิตรวันละ1ลิตรหรือวันละขวดเนี่ยน้ำตาลแม่งก็เยอะ แล้วก็แทนที่ร่างกายเนี่ย มันจะได้ จัดการเอาน้ำเนี่ยมาใช้ทดแทนนะที่สูญเสียไปเนี่ยมันจะต้อง กินเผื่อเข้าไปอีกเพราะว่าไปดื่มพวกเครื่องดื่มที่มันมีน้ำตาลนะมันไม่โอเค
Wow.
สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับ ใครเห็นว่ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์นะส่งไปให้เพื่อนๆคนรู้จักที่เรา ห่วงใยสุขภาพเขาพูดเหมือนกันขายตรงแล้ว <laughs> ให้เขาได้มาฟังไงเขาจะได้รู้ว่าวันหนึ่งเขาควรดื่มเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ก่อนจากกันไปในวันนี้เดี๋ยวขอฝากช่องไว้ด้วยนะกด Subscribe นะครับช่อง Fat Fighting นะครับกดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งให้ท่านทราบว่ามีคลิปใหม่ๆจากชายอ้วนคนนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขอฝากFacebook Page Fat Fighting นะครับแล้วก็มีกลุ่มด้วยกลุ่ม Fat Fighting เข้าไปพูดคุยกันได้นะครับเราไม่มีเว็บบอร์ดในเว็บแต่ว่าเรามีFacebook Group นะครับเข้าไปพูดคุยกันได้ แล้วก็ฝาก www.fatfighting.net ไว้ด้วยนะครับจะมีบทความ เกี่ยวกับสุขภาพและการลดความอ้วนอัปเดตลงไว้ในนั้นเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัว ลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ